ตอนที่922แมลงปีศาจทราย ทั้งวูหลินถอนหายใจในใจก็อบลินตัวน้อยที่น่าทรมานนี้ฉันอยากจะกินเธอในคำเดียวจริงๆเขาแอบโกรธอยู่ในใจหากเขาไม่สามารถเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับนาเอ๋อได้และถ้าเธอไม่อยู่ในกระบวนการความจำเสื่อมตอนนี้เขาคงจะหึ่ม หลังจากที่หลุดพ้นจากเทคนิคปลาหมึกยักย้ายของกู่เย่ในที่สุดถังวูหลินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและจิบน้ำเย็น 2-3 แก้วอย่างเศร้าใจเพื่อระงับความร้อนในหัวใจของเขา กู่เย่ลืมตาขึ้นและเอามือบังแสงแดดจากหน้าต่างคุณทำอะไรอยู่แสงแดดส่องประกายมาก มีผ้าม่านไหม ทั้งวูหลินอดไม่ได้ที่จะยิ้มและตบบั้นท้ายของเธอคุณอยู่บนเตียงมานานแล้วถึงเวลาลุกขึ้นแล้ว เราจะเดินทางต่อไปเขาไม่เคยยอมรับว่าเขาหลงรักบั้นท้ายสุดเซ็กซี่ของเธอ ความยืดหยุ่นของบั้นท้ายก็จะเป็นแบบนี้ กูเยเอน่าพึมพำ 2-3 คำนอนอยู่ที่นั่นแล้วดึงผ้าห่มคลุมหัวของเธอ ทั้งวูหลินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องขึ้นไปนั่งที่เบาะคนขับด้านหน้าแล้วสตาร์ทยานต่อสู้ถ้าอย่างนั้นคุณก็นอนพักสักพักฉันจะขับไปต่อถ้าคุณหิวก็ลุกขึ้นมากินอาหารแห้งแล้วฉันจะวางมันลง มีเสียงตอบรับมากมายจากใต้ผ้าห่ม สตาร์ทรถใหม่และขับรถต่อไปในทะเลทรายเพื่อให้กู่เย่หลับสบายยิ่งขึ้นถังวูหลินจึงเลือกเส้นทางที่ค่อนข้างง่ายและขับด้วยความเร็วที่ช้าลง ถนนเรียบแต่หลังจากผ่านไป2 วันเมื่อตกกลางคืนอีกครั้งผู้คนจะรู้สึกเหงาโดยไม่รู้ตัวท้ายที่สุดแล้วเป็นเวลา2 วันแล้วที่เขาได้เห็นสิ่งมีชีวิตอื่นนอกเหนือจากพวกมัน โชคดีที่แผนที่แสดงให้เห็นว่าภายในการเดินทางประมาณครึ่งวันในวันพรุ่งนี้พวกเขาจะข้ามทะเลทรายและไปถึงแอ่งไฟ กู่เย่คุณกำลังทำอะไรอยู่ถังวูหลินถามหลังจากปิดประตูรถแล้วมองไปที่กูเยเว่ที่กำลังนั่งยองๆอยู่ไม่ไกลจากยานรบของสำนักถังกำลังเล่นกับทรายบนพื้น ไม่ใต้ทรายมีน้ำได้ลึกแค่ไหนกูเย่ถามอย่างสงสัย ถังวูหลินกล่าวว่าฉันเกรงว่ามันยากที่นี่อยู่ลึกเข้าไปในทะเลทรายและอากาศก็แห้งมาก ฉันเกรงว่าจะต้องมีสถานที่ลึกมากก่อนจึงจะมีน้ำได้ สถานที่ที่พวกเขาเลือกประจำการคือเนินทรายขนาดใหญ่บนพื้นที่สูง เพื่อให้พวกเขามองเห็นได้ไกลและหลีกเลี่ยงการถูกบดบังด้วยการเคลื่อนที่ของทะเลทราย กู่เย่นั่งลงบนพื้นและโบกมือให้ถังวูหลินถังวูหลินเดินไปหาเธอและนั่งลงข้างเธอกู่เย่โน้มตัวเข้าไปในอ้อมแขนของเขาอย่างเป็นธรรมชาติทันทีหลับตาและเพลิดเพลินไปกับความอบอุ่นในอ้อมแขนของเขาอย่างพึงพอใจ มันจะน่าเบื่อหรือเปล่าถังวูหลินถาม กู่เย่ส่ายหัวไม่ฉันชอบสิ่งนี้มากมีแค่ฉันกับพ่อ ถังวูหลินยิ้มใช่แค่พวกเราเองทะเลทรายนั้นสวยงามแต่น่าเสียดายที่มันไม่เหมาะสำหรับการอยู่รอดในระยะยาว กู่เย่หลับตาและไม่พูดอะไรอีกถังวูหลินกอดเธอแล้วใช้มือหวีผมสีขาวเงินอันอ่อนนุ่มของเธอผมทุกปอยของเธอสวยงามมากใสดุจคริสตัลที่ปัดแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีอะไรผิดที่จะเล่นแบบนี้เพียงคืนเดียว ในขณะนี้จู่ๆกู่เย่ก็เคลื่อนไหวเปิดตาของเธอโดยไม่รู้ตัวและมองไปในทิศทางเดียว ถังวูหลินตอบสนองทันทีเขาดึงเธอขึ้นมาและอุ้มเธอไว้ในอ้อมแขนของเขาในเวลาเดียวกันดวงตาของเขารีลงเล็กน้อยแสงสีทองส่องประกายไปทั่วร่างกายของเขาและเท้าขวาของเขาก็ตกลงบนพื้นโดยตรง แสงสีทองส่องลงมาที่พื้นจากใต้ฝ่าเท้าของเขา และห่างออกไปไม่กี่สิบเมตรพร้อมด้วยเสียงร้องของมังกร มังกรสีทองก็พุ่งออกมาอย่างกระทันหันและทรายก้อนใหญ่ก็ระเบิดและกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทาง ด้วยเสียงคำรามต่ำสิ่งมีชีวิตคล้ายเปลือกหอยขนาดใหญ่ก็โผล่ออกมาจากพื้นดินและกลิ้งไปมาบนพื้นก่อนที่จะฟื้นสมดุลเห็นได้ชัดว่าตกใจจึงหันหลังกลับวิ่งหนีไป แม้ว่ามันจะดูเหมือนอยู่บนผืนทรายแต่รูปร่างอันใหญ่โตของมันซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลาง2 เมตรก็วิ่งเร็วมากและหายไปในพริบตา ถังวูหลินไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสัตว์วิญญาณทะเลทรายมากนักหลังจากที่กู่เย่ลืมตาขึ้นและมองดูเขาก็รู้สึกว่ามีวิญญาณสัตว์ร้ายเข้ามาหาพวกเขาจากนั้นจึงใช้มังกรทองเพื่อทำให้พวกมันหวาดกลัว ถังวูหลินใจดีและไม่ต้องการทำร้ายมัน ดังนั้นมังกรทองเขย่าโลกจึงระเบิดต่อหน้ามันแทนที่จะกระแทกโดยตรง มิฉะนั้นสัตว์วิญญาณตัวนี้ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีการฝึกฝนอย่างมากที่สุดเป็นเวลาพันปีอาจจะตายที่นี่ กู่เย่พูดด้วยรอยยิ้มตอนนี้เราจะไม่เหงาอีกต่อไป ถังวูหลินหัวเราะและพูดว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้พบกับสัตว์ร้ายในทะเลทราย มันน่าสนใจมากกู่เย่คุณไปที่รถก่อน ฉันจะสังเกตและตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีอันตรายใดๆ โอ้ กู่เย่พยักหน้าและเดินกลับไปที่รถอย่างเชื่อฟังมาก ถังวูหลินรีตาลงเล็กน้อยแสงสีม่วงส่องประกายในดวงตาของเขาและมองเข้าไปในระยะไกล ในขณะนี้ความเยือกเย็นปรากฏขึ้นในส่วนลึกของดวงตาของเขาทันทีเขาเพียงแต่รู้สึกว่ากลางคืนดูเหมือนจะสว่างขึ้นอย่างกระทันหันและทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นในวิสัยทัศน์ของเขา ถังวูหลินอดยิ้มไม่ได้สัตว์ดุร้ายทั้งหกนั้นติดอยู่กับเมล็ดพันธุ์ตามธรรมชาติของเขาและประโยชน์เหล่านี้ก็ดีมาก อย่างไรก็ตามรอยยิ้มบนใบหน้าของเขากลับแข็งทื่อในวินาทีต่อมาในระยะไกลแนวทรายพลุ่งพล่านและดูเหมือนว่ามีสันเขาจำนวนนับไม่ถ้วนทั้งหมดพุ่งเข้าหาพวกเขา ถังวูหลินอดไม่ได้ที่จะพูดออกมาสักพักบางครั้งเขาก็ไร้ความเมตตาจริงๆไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้มาเยือนเหล่านี้ควรถูกสัตว์วิญญาณที่เคยหลบหนีมาก่อนหน้านี้พามา แค่ไม่รู้ว่าพวกมันแข็งแกร่งแค่ไหน ถังวูหลินหันกลับมาทันทีและพูดกับกูเยเอนาซึ่งอยู่ในยานรบของนิกายถังว่ากูเย่อย่าลงจากรถเลย ขณะที่เขาพูดถังวูหลินปล่อยภาษาสีทองของจิตวิญญาณของเขาด้วยแสงสีทอง แสงสีทองตอนนี้มีขนาดค่อนข้างใหญ่ด้วยแสงแฟลชร่างกายของเขาแกว่งไปแกว่งมา ร่างกายของเขาขยายตัวอย่างรวดเร็วจากนั้นเขาก็กลายเป็นยักษ์ย้ายงูเหลือมยาวกว่า10 ฟุตคอยปกป้องยานรบของนิกายถังที่อยู่ตรงกลาง แสงสีทองชุดหนึ่งสว่างขึ้นและถังวูหลินก็ปล่อยชุดเกราะต่อสู้2ตัวละครของเขาหลงเย่นี่คือทะเลทรายศัตรูและศัตรูไม่รู้เราจึงต้องไม่ประมาท ด้วยการสนับสนุนของชุดเกราะการต่อสู้พลังการต่อสู้ของเขาสามารถเพิ่มขึ้นถึงระดับของปราชญ์วิญญาณและโดยธรรมชาติแล้วมันจะง่ายกว่ามากในการจัดการกับมัน ด้วยแสงสีทองและหอกมังกรทองที่อยู่ในมือถังวูหลินก็เปล่งออร่าสายเลือดที่มองไม่เห็นออกมาอย่างเป็นธรรมชาติเพียงยืนอยู่ที่นั่นดูเหมือนเขาจะเป็นศูนย์กลางของทะเลทรายทั้งหมด สันเขาเหล่านั้นมาด้วยความเร็วที่รวดเร็วมากและพวกมันก็เข้ามาใกล้ในเวลาเพียงไม่กี่สิบลมหายใจ ถังวูหลินสูดจมูกอย่างเย็นชาและมีแสงสีเหลืองส่องประกายออกมาจากร่างกายส่วนบนของเขาทันใดนั้นทรายที่อยู่รอบๆก็จมลงและเนินทรายทั้งหมดก็ตกลงไปด้านล่าง ควบคุมแรงโน้มถ่วงภายในรัศมีหลายร้อยเมตรเขาเพิ่มแรงโน้มถ่วงทันที ทำให้กรวดเข้ามาอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาและกดลงโดยตรง สัตว์วิญญาณทะเลทรายที่มาจากแดนไกลไม่สามารถอยู่ใต้เท้าของเขาและยานพาหนะต่อสู้สำนักถังได้และทำการโจมตีโดยตรงภายใต้แรงโน้มถ่วงดังกล่าว แน่นอนว่าจู่ๆร่างก็โผล่ออกมาจากกรวดและพวกมันก็เป็นสัตว์วิญญาณชนิดเดียวกับสัตว์จำพวกครัสเตเชียนเมื่อก่อน สัตว์วิญญาณหลายร้อยตัวจากเผ่าพันธุ์เดียวกันล้อมรอบถังวูหลินและยานพาหนะต่อสู้ของนิกายถังที่อยู่ตรงกลาง ในหมู่พวกเขาสัตว์วิญญาณที่ใหญ่ที่สุดมีเส้นผ่านศูนย์กลางลำตัว5 เมตรกระดองทั้งหมดมีสีน้ำตาลเข้มและทั้งตัวเปล่งรัศมีที่ไม่มีใครเทียบได้ กระดองหลังแตกร้าวจริงๆแล้วมีปีกกางออกหนึ่งคู่ใต้ท้องมีขา8ขาดูคมมากโดยเฉพาะด้านหน้า2ขาเมื่อลำตัวส่วนบนยกขึ้นเล็กน้อยส่วนหน้าเหมือนใบมีดจะถูกเปิดออกทันที แมลงปีกแข็งทะเลทรายตัวอื่นๆก็กางปีกของมันลำตัวส่วนบนของพวกมันยกขึ้นเล็กน้อยและปีกที่กระพือปีกก็ส่งเสียงหึ่งๆแต่ไม่มีใครเข้าสู่ระยะที่ถังวูหลินเพิ่มแรงโน้มถ่วง เอฟเฟกต์การควบคุมแรงโน้มถ่วงของกระดูกลำตัวของราชามังกรภูเขานั้นทรงพลังมากและถังวูหลินก็ไม่กังวลเลยแม้ว่าคู่ต่อสู้จะบินได้ แต่เมื่อเขาเข้าสู่ระยะควบคุมของกระดูกลำตัวของราชามังกรภูเขาความสามารถในการบินของเขาจะได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงอย่างแน่นอน ถังวูหลินพูดอย่างเย็นชาเราแค่ผ่านไปที่นี่เราไม่มีเจตนาร้ายและเราไม่เคยทำร้ายคนของคุณมาก่อนอย่าแสวงหาความตายของคุณเอง หัวด้วงจะต้องได้รับการปลูกฝังมานานกว่าหมื่นปีเป็นไปไม่ได้ที่สัตว์วิญญาณในระดับนี้จะไม่เข้าใจคำพูดของมนุษย์และมีปัญญามากพอ ท่านเจ้าข้าอย่าเมตตานี่คือแมลงปีศาจทรายสัตว์วิญญาณที่น่ารังเกียจมาก พวกมันอาศัยการดูดน้ำของสิ่งมีชีวิตต่างๆเพื่อความอยู่รอดและการเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือพืชพวกมันคือเป้าหมายของพวกเขา กรุณาจ่ายความสนใจดูสิใต้หัวพวกมันมีส่วนปากแหลมคมมากตราบใดที่เจาะเข้าไปในร่างกายมันจะคายสารคัดหลั่งออกมาทันทีแปลงพลังงานของเป้าหมายทั้งหมดให้เป็นของเหลว แล้วหายใจเข้าสู่ร่างกายสาเหตุที่ทะเลทรายขยายออกไปเรื่อยๆเกี่ยวข้องกับปีศาจทรายชนิดนี้มากพวกมันกินพืชในทะเลทรายและพืชพันธุ์ตามขอบทะเลทรายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนำไปสู่การขยายตัวของทะเลทรายอย่างต่อเนื่องพวกมันคือผู้ร้ายแน่นอนด้วยปีศาจทรายมากมาย ใช้เวลาเพียงวันเดียวป่า1ตารางกิโลเมตรก็ถูกทำลายจนหมดสิ้น บทที่923เสียงที่ออกมาจากใจของถังวูหลินคือทิลิปชิงหลัวหลังจากได้ยินคำพูดของเขาถังวูหลินก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัว1ตารางกิโลเมตรคือ1ล้านตารางเมตร หนอนปีศาจทรายหลายร้อยกลุ่มนี้สามารถเปลี่ยนป่า1ตารางกิโลเมตรให้กลายเป็นทะเลทรายได้ภายในวันเดียว นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำลายสมดุลของระบบนิเวศอย่างแน่นอนความบาปไม่ได้เลวร้ายไปกว่ามนุษย์มากนัก ด้วยคำอธิบายของทิวลิปชิงหลัวถังวูหลินก็หยุดพูดทันทีเมื่อก้าวไปข้างหน้าเขาก้าวอย่างแรงบนพื้นที่ถูกกดทับด้วยแรงโน้มถ่วงราวกับลูกธนูเขาพุ่งตรงไปที่หนอนปีศาจทรายที่อยู่ด้านหน้าสุด ปีศาจทรายยักย้ายส่งเสียงร้องแปลกๆและกระพือปีกไปด้านหลังต้านทานแรงดึงดูดแรงโน้มถ่วงที่กระจายจากพื้นดินทันทีขาหน้าคู่หนึ่งมุ่งตรงไปยังถังวูหลิน ในเวลาเดียวกันเมฆหมอกสีเขียวเข้มก็บานออกมาจากตัวของมันขณะที่มันกระพือปีกไม่เพียงเท่านั้นแมลงปีศาจทรายตัวอื่นๆก็กระพือปีกและปล่อยหมอกสีเขียวเข้มหนาทึบออกมา นี่คือหมอกพิษที่เป็นลมมันไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับตัวเองมากนัก แต่มันมีผลอัมพาตที่รุนแรงมากเพียงแค่สัมผัสผิวหนังก็สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตเป็นลมได้อย่างรวดเร็ว มันเป็นความพิเศษของปีศาจทรายอย่างไรก็ตามต่อหน้าฉันสารพิษทั้งหมดเป็นเพียงเมฆทิวลิปชิงหลัวกล่าวอย่างภาคภูมิใจ ขณะที่เขาอธิบายให้ถังวูหลินฟังชั้นรัศมีสีชมพูอ่อนได้กระเพื่อมออกมาจากร่างกายของถังวูหลินแล้วทันทีที่หมอกพิษสีเขียวเข้มสัมผัสกับรัศมีสีชมพู มันก็พังทลายลงทันทีและเมื่อหมอกแสงสีชมพูสัมผัสกับหนอนปีศาจทรายตัวใหญ่ทันใดนั้นหนอนปีศาจทรายก็ส่งเสียงร้องแปลกๆหันกลับมาและกำลังจะวิ่งหนีและลมหายใจทั่วทั้งร่างกายของเขาก็อ่อนแรงลงอย่างมากในทันที หากถังวูหลินพลาดโอกาสเช่นนี้เขาคงไม่คู่ควรที่จะเป็นผู้นำของเจ็ดสัตว์ประหลาดเชรคร่วมสมัยหอกมังกรทองในมือของเขาถูกถอนออกอย่างรุนแรงราวกับกำลังแยกภูเขา บูม ร่างของแมลงปีศาจทรายอายุหมื่นปีถูกทำลายลงโดยตรงจากการโจมตีอันทรงพลังของเขาผสมกับพลังที่น่าสะพรึงกลัว ต้องขอบคุณการเพิ่มขึ้นของชุดเกราะทำให้ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของถังวูหลินเกิน200,000 กิโลกรัมอย่างแน่นอนแม้แต่ชายผู้แข็งแกร่งในระดับโต้หลัวก็ไม่กล้าที่จะรับมันอย่างง่ายดายโดยไม่สวมชุดเกราะ ด้วยการยิงนัดเดียวผู้นำของแมลงปีศาจทรายก็ถูกระเบิดเป็นชิ้นๆถังวูหลินก็กางร่างของเขาออกและเดินไปพร้อมกับเงาที่น่ากลัวบนเท้าของเขาเขาเหวี่ยงปืนมังกรทองคำในมือของเขาและอยู่ยงคงกระพันไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตาม ไม่มีแมลงปีศาจทรายแม้แต่ตัวเดียวที่สามารถหยุดเขาได้ในทันทีมีเพียงศพทีละตัวเท่านั้นที่ระเบิดในทะเลทราย เนื่องจากพวกมันเป็นสัตว์รบกวนจึงไม่จำเป็นต้องสุภาพ หมอกพิษที่ปล่อยออกมาจากแมลงปีศาจทรายไม่มีผลใดๆเลยภายใต้การกระทำของดอกทิวลิปชิงหลัวแต่กลิ่นหอมของดอกทิวลิปชิงหลัวเองอาจทำให้ก๊าซพิษของแมลงปีศาจทรายกัดกลับได้ ถังวูหลินกระพือปีกสีทองขนาดใหญ่หายคู่หนึ่งบนหลังของเขาและกางร่างของเขาออกตามแนวก้าวที่น่ากลัวสิ่งที่มองเห็นได้มีเพียงร่างสีทองที่เคลื่อนไปมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อปีศาจทรายเริ่มกระจายตัวและหลบหนีเหลือน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง ตามคำเตือนของทิวลิปชิงหลัวถังวูหลินก็เริ่มไล่ตามเขาเร็วมาก แม้ว่าเขาจะโจมตีระยะไกลได้ไม่เก่งนักแต่เขาก็กางร่างของเขาและฆ่าแมลงปีศาจทรายได้หลายสิบตัว ถ้าไม่ใช่เพราะกังวลว่าจะทิ้งกู่เย่ไว้ตามลำพังในรถเขาก็สามารถไล่ตามมากกว่านี้ได้ เมื่อกลับมาที่ด้านข้างของยานรบนิกายถังในเวลานี้วงกลมแสงวงแหวนวิญญาณได้ปรากฏขึ้นจากปีศาจทรายที่ตายแล้วซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนเป็นพิเศษในตอนกลางคืน กู่เย่ไม่เป็นไรถังวูหลินเปิดประตูรถแล้วนั่งลง กู่เย่ไม่พอใจเล็กน้อยพวกเขาหนีไปแล้วทำไมคุณยังไล่ตามพวกเขาอยู่ ถังวูหลินยิ้มและพูดว่าพวกนี้เป็นสัตว์รบกวน เราได้ทำหน้าที่ของเราในการกำจัดความชั่วร้ายแล้ว กูเย่มศีรษะลงเล็กน้อยและบ่นว่าสัตว์วิญญาณเป็นสัตว์รบกวนในสายตาของมนุษย์หรือเปล่า ถังวูหลินหัวเราะและพูดว่าไม่แน่นอน แต่เป็นเรื่องจริงที่สัตว์วิญญาณส่วนใหญ่ก้าวร้าวต่อมนุษย์ เขาไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของกู่เย่ในเวลานี้และถามทิวลิปชิงหลัวในใจผู้อาวุโสชิงหลัวคุณมีชีวิตอยู่ในสายตาของน้ำแข็งและไฟคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าความสามารถของสัตว์ไร้วิญญาณคืออะไร ทิวลิปชิงหลัวกล่าวว่า คุณเข้าใจคำว่าธรรมชาติได้อย่างไร ถังวูหลินตกตะลึงคุณหมายถึงอะไรเกี่ยวกับความกว้างใหญ่ ทิวลิปชิงหลัวกล่าวว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น โดยธรรมชาติแล้ว ในตอนแรกมีเพียงสิ่งมีชีวิตระดับต่ำจากนั้นเราก็ค่อยๆมีพืชในแง่ของพลังการต่อสู้สัตว์วิญญาณประเภทพืชนั้นได้กว่าสัตว์วิญญาณประเภทสัตว์อย่างแน่นอน ในระดับเดียวกันเพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความยืดหยุ่นทางกายภาพของสัตว์วิญญาณที่มีลักษณะคล้ายสัตว์ และความสามารถตามธรรมชาติของเรานั้นได้กว่ามาก แต่ในแง่ของความสามารถที่ครอบคลุมเราไม่ได้ด้อยกว่าสัตว์วิญญาณที่มีลักษณะคล้ายสัตว์เลย ในฐานะที่เป็นลูกแห่งธรรมชาติคุณควรจะเคยเจอสิ่งนี้เมื่ออยู่ในป่าหรือสถานที่ที่มีต้นไม้จำนวนมาก พลังจิตของคุณสามารถค้นหาได้ไกลขึ้นด้วยความช่วยเหลือจากพืชและสำหรับฉัน ฉันยังเป็นราชาแห่งพืชพันธุ์หนึ่งในสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณแห่งสวรรค์และโลกฉันยังสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับโลกภายนอกผ่านพืช พืชถ่ายทอดคำพูดจากปากและฉันสามารถรู้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์บางอย่างเกี่ยวกับโลกภายนอกได้ ในตอนแรกเราเต็มใจที่จะเซ็นสัญญากับนิกายถังและเราพึ่งพาซึ่งกันและกัน เป็นเพราะเรารู้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของมนุษย์ในโลกภายนอก เพียงแต่เราไม่ได้รู้แน่ชัดนักมากมายพืชได้นำข้อมูลเกี่ยวกับแมลงปีศาจทรายชนิดนี้มาเล่าถึงผลกระทบที่มีต่อโลก การทำลายล้างของธรรมชาตินั่นแหละที่ฉันรู้ถ้าเป็นสัตว์วิญญาณชนิดอื่นฉันเกรงว่าจะไม่ชัดเจนนักแน่นอนยกเว้นพืช ทันใดนั้นถังวูหลินก็ตระหนักได้ว่านั่นสินะ โชคดีที่คุณบอกฉัน ทิวลิปชิงหลัวยิ้มและกล่าวว่าวันนี้นายของข้าฆ่าแมลงปีศาจทรายไปหลายตัว ซึ่งเป็นการปกป้องธรรมชาติที่ดีที่สุด น่าเสียดายที่เราไม่สามารถทิ้งเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมชาติได้อย่างง่ายดายไม่เช่นนั้นฉันอยากจะช่วยคุณฆ่าพวกมันทั้งหมดจริงๆแมลงปีศาจทรายแน่นอน ทั้งวูหลินยิ้มและพูดว่าถ้าฉันมีโอกาสในอนาคต ฉันจะมองหาสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ที่ทำลายป่าไม้และขยายทะเลทรายตรงขอบทะเลทรายอย่างแน่นอน หลังจากพูดคุยกับทิวลิปชิงหลัวถังวูหลินก็พบว่ากูเย่นอนหลับอยู่ในรถแล้วจึงดึงผ้าห่มให้เธอแล้วนอนลงข้างๆเธอและกอดร่างที่อ่อนโยนของเธอ ผู้แข็งแกร่งมักจะน่าเกรงขามอยู่เสมอคืนนี้ไม่มีสัตว์วิญญาณทะเลทรายตัวอื่นโจมตีขับต่อไปตามถนนในวันรุ่งขึ้น และในที่สุดก็มาถึงแอ่งอัคนีในเวลาเที่ยงวัน มันสมชื่อไฟจริงๆอุณหภูมิที่นี่ก็ไม่ต่ำจริงๆเมื่อเข้าไปในอ่างแล้วคุณจะต้องสวมเสื้อผ้าฤดูร้อน สภาพถนนในลุ่มน้ำยังไม่ค่อยดีนักและที่นี่ค่อนข้างดั้งเดิมแอ่งน้ำนั้นเปรียบเสมือนเมืองใหญ่และความจริงก็เป็นจริงเช่นกันแม้ว่าชื่อจะไม่เรียกว่าเมืองแต่ก็เป็นสถานที่ที่มนุษย์ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ทางตะวันตกของทั้งทวีป อาคารส่วนใหญ่ในแอ่งน้ำเป็นบ้านที่สร้างจากดินและหินและเสื้อผ้าที่ผู้คนสวมใส่นั้นแตกต่างจากเสื้อผ้าที่อยู่อีกฟากหนึ่งของทะเลทรายมาก หลายๆคนสวมผ้าคลุมเพื่อป้องกันตัวเองจากลมและทรายทำให้มองไม่เห็นรูปลักษณ์ภายนอก ทั้งวูหลินพบสถานที่ห่างไกลและไม่มีคนอาศัยอยู่จึงเก็บยานพาหนะต่อสู้สำนักถังของเขาทิ้งไปจากนั้นลากกู่เย่ลงไปในแอ่ง เขาไม่ได้วางแผนที่จะพากู่เย่ไปยังเทือกเขาสภาพที่กล่าวกันว่ายากมากและไม่เหมาะกับคนปกติที่จะมีชีวิตอยู่เลยลุ่มน้ำคะนองแตกต่างออกไป มีชาวพื้นเมืองจำนวนมากอาศัยอยู่ที่นี่ตลอดทั้งปีและยังเป็นเมืองตลาดที่สำคัญที่สุดทางตะวันตกของทั้งทวีปมีสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันครบครัน กู่เย่ฉันจะเป็นทหาร ดังนั้นคุณอยู่ที่นี่ได้ไหมโอเคไหมฉันจะพยายามมาพบคุณเป็นครั้งคราวทั้งวูหลินพูดเบาๆกับกู่เยเว่ กู่เย่ตกตะลึงแล้วอีกนานแค่ไหนถึงจะมา ทั้งวูหลินยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าตอนนี้ฉันไม่รู้ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่นั่น แต่ตอนนี้เมื่อคุณเข้าร่วมกองทัพแล้ว มันอาจไม่ง่ายที่จะจากไป ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะมาพบคุณ ไม่ฉันอยากไปกับคุณกู่เย่พูดทันทีอย่างไม่เต็มใจ